ชอบมากค่ะเพราะว่าหมอทำแบบสวยเนียน
สวัสดีค่ะ คุณอ้อมทำรายการอะไรไปคะ
เสริมขมับค่ะ
คุณอ้อมทำไปกี่วันแล้วคะ
1 เดือนค่ะ
ก่อนตัดสินใจเสริมขมับ คุณอ้อมรู้สึกมีปัญหาตรงจุดไหนบ้างคะ
ตัวขมับมันตอบลงไปอะค่ะมันทำให้โหนกแก้มเด่นก็เลยมาเสริมเพื่อที่จะปิดตรงช่วงโหนกแก้มค่ะ
หลังทำขมับไปแล้ว คุณอ้อมดูแลรักษาแผลยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะก็ใช้น้ำเกลือเช็ดแล้วก็เอาเบตาดีนทาปกติเลย
หลังทำขมับไปแล้ว คุณอ้อมรู้สึกยังไงบ้างคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
ชอบมากค่ะเพราะว่าปกติเวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นโหนกแก้มสูงมากแต่พอหลังจากทำไปถ่ายรูปก็ดูดีขึ้นค่ะแฟนก็แบบว่าโอเค
ทำไมคุณอ้อมถึงเลือกมาเสริมขมับกับหมอแชมป์คะ
ก็ดูจากรีวิวตามเพจอะค่ะก็สวยทำแล้วแบบเนียนไม่มีขอบซิลิโคน
คุณอ้อมอยากฝากอะไรถึงคนที่มีปัญหาแบบเดียวกันและกำลังลังเลอยู่ไหมคะ
อยากให้มาเสริมค่ะเพราะว่าหมอทำแบบสวยเนียนแล้วก็แบบจับไปนี่คือแบบไม่เห็นขอบไม่อะไรไม่เห็นอะไรค่ะสวย <laughs> บ๊ายบายค่ะ